ท่ามกลางเพลิงสงครามที่เผาผลาญทั้งผืนแผ่นดิน เรื่องราวของเด็กหนุ่มผู้หนึ่งได้เริ่มต้นขึ้น เขาเติบโตท่ามกลางความรักและรอยยิ้มของผู้คนในหมู่บ้าน แต่ค่ำคืนแห่งเงามืดได้พรากทุกสิ่งไปในพริบตา ครอบครัว เพื่อน และบ้านเกิด ถูกสังหารและแผดเผาอย่างโหดเหี้ยม เด็กหนุ่มที่เคยอ่อนโยน จับดาบขึ้นด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยเพลิงแค้น เสียงคำรามของเขาฉีกความมืดมิด กลายเป็นปีศาจในเงาที่ฟาดฟันทุกชีวิตตรงหน้า เลือดและเปลวไฟประสานกัน กลายเป็นจุดกำเนิดของวีรบุรุษผู้ถูกสาปให้เดินบนเส้นทางมืดมน หลังจากหมู่บ้านเหลือเพียงซากปรักหักพัง เขาสาบานว่าจะตามล่าและทำลายทุกคนที่อยู่เบื้องหลังการสังหารหมู่นั้น แม้ต้องสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปก็ตาม ตัดภาพมาที่อีกฟากหนึ่งของโลก หรูหราโออา เคล เบียทริส ชายหนุ่มผมแดงผู้เกิดมาพร้อมรูปลักษณ์และชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ยืนมองเงาของตนเองในกระจก เขาคือ ตัวร้ายที่ถูกบันทึกไว้ในชะตา แต่เคลไม่ใช่คนที่จะยอมรับชะตา โดยง่าย เขาหัวเราะเบาๆ พลางคิด ถ้าข้าถูกกำหนดให้แพ้ ข้าก็จะเป็นวายร้ายที่ไม่มีวันพ่ายแพ้